ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเราสองคนนะครับ ผมหมูหยองนะครับ
ผมบุ๊ง All in One ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงนะครับ วันนี้เรามีภารกิจอะไรนะครับ ตอนนี้เราเป็นเวลาประมาณตีห้าเนาะ
ตีห้าครึ่งตีห้า
ตีห้าครึ่งนะครับ เราจะไปไหนนั้นนะครับนะครับ ภารกิจของเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมีการส่งมอบรถลูกค้านะครับ ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งตัดจบสดไปนะครับ
อ่า
ลูกค้าไม่สะดวกมารับเนาะก็เราก็
ใช่ใช่เราส่งให้ถึงที่ครับเราส่งให้ถึงที่เลย
เราส่งให้ถึงที่เราส่งให้ถึงที่นะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับ ภารกิจของเราเราอาจจะมีรีวิวหน่อยนึงด้วยที่นู่นนะ
ใช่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 
นะครับ และอย่าลืมติดตามนะตามช่องอ่ะช่องหมูหยองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็
Boong Channel ครับ Boong Channel
บุ้ง Channel นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ แล้วเดี๋ยวใกล้ถึงยังไงเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
โอเคนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงไหนแล้ว
เรามาถึง อะไรนะ
ประจวบปะ
เอา
ประมาณ
เออประจวบประจวบประจวบ
ประมาณ ประจวบนะครับ ตอนนี้นะครับทางเราสองคนนะนะง่วงไหมเนี่ย
นะ
ง่วงไหมเนี่ย
ไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วงเราตื่นเช้าอยู่แล้ว
ไม่ง่วงนะ ตาคือยังปือเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ง่วงนะครับ แต่ตาปือนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาได้ประมาณสัก ประมาณสักชั่วโมงแล้วเนาะประมาณนี้อ่าประมาณชั่วโมงน่าจะอยู่ประมาณเขตประจวบนะครับก็จักอยู่หมองใดก็ยังบ่ฮู้นะแต่ว่ากำลังขับรถกันไปเรื่อยๆนะครับ
ชั่วโมงละ
ก็นี่ครับเราบอกเลยครับว่า ถึงไหนถึงกันนะฮะ
อ่าถึงไหนถึงกันถึงไหนถึงกัน
หาก หากคุณลูกค้าสนใจรถที่เต็นท์นะครับ ก็ อ่าสามารถมาดูก่อนก็ได้ ดูก่อนเสร็จปุ๊บ หรืออยากจะให้เราไปส่งอะไรนั้นก็เรื่องค่าใช้จ่ายตามระยะเส้นทางอยู่แล้วเนาะ
อ่า
เราก็จะมีสไลด์บริการส่งให้นะครับ ว่าก็ขึ้นอยู่ตามระยะเส้นทาง แต่วันนี้นะครับภารกิจของเราก็คือเนี่ยละจังหวัดชุมพรที่เราจะไปก็ไกลเติบนะพอสมควรเลยนะ น่าจะห้าร้อยกว่าโลนะไปกลับมีพันโลนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ ก็เราถึงต้องออกมาตั้งแต่เช้านะครับ เพราะลูกค้าก็ มีเลิกออกประมาณช่วง
เลิกมีเลิกมีเลิก
ช่วงบ่ายครับ
อ่าบ่ายโมงบ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงเราก็จะแต่เดี๋ยวเราก็จะแวะนู่นแวะนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เพราะตอนนี้เราก็ จะใช้ความเร็วไม่เร็วนะประมาณประมาณร้อย
ไม่เร็วครับร้อยร้อยยี่สิบ
ประมาณ
สบายสบายนะนะ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ นี่ไงอ๋อประจวบกุยบุรีตรงไปกุยบุรีประจวบนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวขาไปนะฮะ ทางนะครับพี่บุ๊ง Channel นะฮะ
อ่า
ขับไปก่อนเดี๋ยวขากลับนะครับ เจอผม
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ พูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวขับรถไปก่อนโอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็วิ่งตาม จี พี เอส นะครับนี่ครับ
กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้า ช
นี่ครับ
สองพันยี่สิบ
ตาม จี พี เอส มานะครับนี่ครับก็วิ่งลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ส่งให้ถึงที่นะครับ ใช่ไหมครับนี่ครับ ตาปือหมดแล้วครับ
แหมมันก็ต้องมีกันบ้างตื่นแต่เช้าอ่ะ
ครับตื่นแต่เช้าครับตื่นตั้งแต่ตีอะไรตีอะไรตีอะไร
ตีสี่ตีสี่
ตีสี่
ตีสี่ครับ
โอ้โหนี่โชเฟอร์เลยวันนี้ลูกพี่เป็นโชเฟอร์นะครับบอกตีสี่เยี่ยมนะครับ
เยี่ยม
ขาไปขาไปนะครับนี่ครับ ขามานี่ลูกพี่ก่อนเดี๋ยวขากลับผมนะครับนะครับ ค่อยวัดกันหน่อยนะครับ นี่ครับก็เราตอนนี้เรากำลังเข้าป่าดงดิบนะครับกำลังวิ่ง <laughs> กำลังเข้าป่าดงดิบอยู่นะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
นี่ครับ
เรามาดูต้นปาล์มด้วยอ่ะ
อ่า มาดูต้นปาล์มนะครับเอาเลี้ยวครับเลี้ยวครับนี่ครับ นี่ครับใกล้ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวยังไงใกล้ถึงบ้านลูกค้านะครับ
เลี้ยวขวาเข้า ชอ พอสองพันยี่สิบ
นี่ครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วแล้วเดี๋ยวยังไงเราใกล้ถึงลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่บ้านลูกค้าครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวบอกให้แป๊บนึง
นะครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเขียวชอุ่มเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ไม่ว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับ เราสองคนนะครับนี่ครับก็จะไปหาคุณนะครับ เพียงแค่คุณ
แน่นอน คนที่คุณ
ซื้อ
ซื้อรถกับเรา
ซื้อรถกับเรานะครับ
อ่าเราไปส่งถึงที่เลยครับ
เรา เราไปส่งให้ถึงที่นะครับ นี่ครับ
เอาทาโร่สีเขียวมา
นี่ครับ และยิ่งซื้อเงินสดด้วยยิ่งดีนะครับ <laughs> เราชอบเลยนะครับ
ใช่ครับเราชอบเลยครับเงินสด
เงินสดนะครับ นี่ครับโอ้โห อุ้ยนี่ครับเข้ามาในเขาเลยนะครับนี่ครับเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ครับถ่ายเพื่อนๆดูครับนี่ครับ มีแต่เขานะครับนี่ครับไม่ใช่เรานะ
ไม่ใช่เราครับมีแต่เขาครับ
อ่ามีแต่เขาครับไม่ใช่เรานะครับนี่ครับ
ให้เขาไปก่อน
ให้เขาไปก่อนนะครับนี่ครับถ่ายเพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆครับก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็ก็โอ้โหนี่ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมากเลย ครับ ต้นทุเรียนนะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อะ เงาะนะครับ ต้นเงาะแต่ไม่มีเงาะนะครับ
มีแต่แงะครับมีแต่แงะ
อันมีแต่แงะนะครับอันนี้ก็เป็นป่ายางนะครับเป็นป่ายางนะครับ แล้วก็เป็นภูเขาหมดเลยครับนี่ที่เราวิ่งกันเข้ามานะครับ อีกสามร้อยเมตรนะครับน่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปครับไปครับ จี พี เอส เอ่ออีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สองพันยี่สิบ
นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม
จุดกักตัวครับสิบสี่วันครับ
ฮะ
<laughs>
นี่ครับ โอ
อีก ส้องจุดสาม กิโลเมตร ปลายทางอยู่ทางซ้าย
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับตาม จี พี เอส ไปเลยครับ ไม่รู้ จี พี เอส จะพาเข้าป่าหรือเปล่านะครับก็เราก็ผ่านป่ามาแล้วนะครับ
สองกิโล
นี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูนี่ครับ นี่ครับ ลูกค้าไม่สะดวกไปรับนะครับเราก็มีบริการส่งนะครับแต่ก็ค่าขนส่งขึ้นอยู่ตามระยะเส้นทางนะครับ รถของคุณลูกค้าเราไม่ได้ขับมานะครับเราใส่สไลด์มานะครับขึ้นสไลด์มาเลยนะครับ นี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นไงครับเป็นไงครับง่วงไหมครับง่วงไหมครับ
โอ้ยไม่ง่วงครับไม่ง่วงครับผมครับ
ง่วงไม่ง่วงนะครับแต่ตาปือนะครับตารู้สึกตาจะปือนะครับ
ได้อยู่
แต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าตาปือจะหายหรือเปล่าพอรับตังค์ในตาสว่างเลย
ใช่ครับพอรับตังค์เราจะตาสว่างครับผม
นี่ครับ
ได้ได้ค่ะ นะคะเชิญ
ครับรถสไลด์นะครับซึ่งเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเดินทางมาถึงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเทถาดลงนะครับ
อันนี้อันนี้ทำอะไรนะครับทำอะไรนะครับ
เรากำลังจะมาส่งมอบรถครับส่งมอบรถครับส่งมอบรถนะครับ
อ๋อโอเคครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเอารถลงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมหมูหยองเรซซิ่งแดงครับ
ผม Boong All in One ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ชุมพรครับ
ชุมพร นู่นชุมพรอยู่นู่น
อืมเกือบเกือบสุราษฎร์ใช่ไหม
เกือบสุราษฎร์
เกือบสุราษฎร์ครับ
ลูกพี่ส่ง location ให้บอกว่านะฮะ ชุมพร
ชุมพรชุมพร
เกือบร้อยโลนะครับไม่เป็นไรนะครับ
เกือบร้อยโล
ไกลแค่ไหนเราก็ไปหาคุณได้นะครับ เพียงแค่คุณนะครับ ซื้อเงินสด
นะ
<laughs> ซื้อเงินสดนะครับ เราจะส่งให้ด้วยนะครับ ตามระยะเส้นทางแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ผมเนี่ยพี่อะไรครับ พี่ทอม อีกท่านหนึ่งครับ พี่ขวัญนะครับ
พี่ขวัญพี่ขวัญ
พี่ทอมกับพี่ขวัญวันนี้ก็ถูกใจไหมครับกับการแต่งรถมาให้ประมาณนี้ ถูกใจนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะพานะครับเพื่อนๆไปดูนะครับ ไปลองหน่อยไปลองหน่อยประมาณนี้
ได้ได้
ง่วงปะเนี่ยง่วงปะเนี่ย
โอ้ยสบาย
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจัดเองนะครับเพราะว่าผมมีโชเฟอร์มาสองคนนะครับอ่ะ
อ่า ผมผมผมผัดไม้แล้วครับ
ผัดไม้ได้ไหม
ไม้ผมหมดแล้วครับ
อ่าผัดไม้นะครับแล้วฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามในช่อง YouTube ของทางเรานะฮะหมูหยองเซเว่นเลสซิ่งแดงหรือหมูหยองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
Boong Channel นะครับ
บุ้ง Channel นะครับใครสนใจนะครับอยากจะเข้ามาดูรถนะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่สมุทรสาครนะครับหรือเต็นท์รถ All in One นั่นเองนะครับแล้วก็มีการตกแต่ง modify ทั่วๆไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับอยากเข้ามานะครับก็เข้ามาดูได้แล้วกัน วันนี้นะครับเดี๋ยวผมนี่ให้ดูชมหน้าเข้ามาใกล้หน่อยเดี๋ยวโอ้ยถ่ายตะไกลเลย
อืม
นี่เป็นไงครับทั้งหล่อทั้งสวยนะครับโอ้โหนี่ครับตอนแรกเข้าใจว่าจะซื้อมาให้ลูกเห็นลูกโตเป็นหนุ่ม
อ่า อ่าใช่ใช่ผมก็คิดเหมือนกัน
ที่ไหน ที่ไหนได้
ใช้เองครับ
ใช้เองโคตรเท่ผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเอาเป็นว่านะครับก็พอสังเกตแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปลองรถกัน
ครับ ได้
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับตอนนี้นะครับผมหมูหยองนะครับก็พานะครับคุณลูกค้าทั้งสองท่านนะครับนะครับไปลองเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
แรงครับ
แรงนะครับถูกใจนะครับถูกใจนะครับโคตรเท่เลยนะครับโคตรเท่เลยนะครับนะครับก็เอาเป็นว่านะครับส่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับเราจะเอาคันไหนมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับก็ติดตามชมแล้วกันนะครับติดตามชมแล้วกันนะครับวันนี้ครับก็นี่ครับอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับก็เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่อีกคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ